โอเคครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยผมในมือ all star ผม วันนี้ผมจะมาสอนทุกคนลงเรทม็อบนะครับผมหรือเรท Candy Raid นะครับผม ก็มีน้องคนหนึ่งเขาได้คอมเมนต์บอกว่า ให้ผมสอนลงเรทเลยนะผมก็จะทำการสอนเรท ดูม็อบหรือ Candy Raid นะครับผมโดยที่ตัวที่ผมใช้นะครับผมหลักๆก็จะมีทั้งหมด5ตัวผมใช้กันผมมีทั้งหมด5ตัวนะ ซึ่ง raid นี้มีข้อจำกัดคือเป็น raid ที่ ไม่มีธาตุนะ ซึ่ง raid ที่มีธาตุจะมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันนะผมข้อดีคือเราสามารถตัวอะไรไปเล่นก็ได้นะผมตัวไม่มีธาตุ เล่นตัว damage หนักๆแจ๋วๆได้ครับผมส่วนถ้าเกิดมีธาตุก็จะดีตรงที่ว่าเราสามารถหาทางตัว ไปแก้ทางชนะธาตุได้ครับผม ก็ เกิดให้ผมแนะนำผม raid นี้ ถ้าเกิดจะให้แบบดีๆเจ๋วแล้วผมทางด้านของเอเลนนะผม เอเลน7ดาวถ้าเกิดมีเล่นได้ชิวๆแบบ เลยครับผมแต่วันนี้ผมจะมาสอนเซตสำหรับคนที่ ไม่มีตัว7ดาวไม่มีเอเลนแต่อยากเล่นนะผมโดยเซตที่ผมจะใช้ก็จะมีตรงนี้ผม อาจจะคล้ายๆเซตของโกโจนะผมแต่เราแค่จะเพิ่มเป็น Speed Dragon เข้ามาแล้วก็น้องไอจังใส่ออฟ ดูครับผมแค่นี้เลยผมมีแค่นี้ ส่วนโทจิหนังก็ใส่ออฟจังแล้วก็ออฟลงตาผมตัวที่3ออฟไฟ จะเป็นยังไงครับผมไปดูกันที่ไหนครับผม let's go พอเราเริ่มมาผมเบรกจะอยู่ข้างล่างสุดเลยทุกคน ภาษาไทยคือการพ่นลูกผมนะผมแต่ดูภาษาอังกฤษคือ Candy Raid ทุกคนอยู่ข้างล่างสุดเลยนะ โอเคกดไปเลยครับผม โอเคผมให้เข้ามาให้เราจะมาเล่นกันตรงนี้ทุกคน เล่นกันแถวนี้ให้เราวาง Speed Dragon ตรงไหนก็ได้ที่คิดว่าอัพสะดวกที่สุดผมมองตรงนี้แล้วกันนะ ผมมองว่าอัพสะดวก เราจะเล่นคูณ2นะทุกคนหรือคูณ3ถ้าเกิดทุกคนทันก็ได้แต่สำหรับผมผมว่าผมไม่ทัน เราก็จะเล่นคูณ2เอาไป เดี๋ยวเราช่วงแรกๆเราจะ เปิดคูณนะ2จะ กด auto skip ไปเรียบร้อยแล้วทุกคน auto skip ผมลืมแนะนำตัวเลยว่ะ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวผมเข้าไปแนะนำท้ายคลิปก็ได้ อัพ1ขั้นนะผม โอเคจากนั้นให้วางตัวจีนอนตรงนี้ครับผม1ตัว จากนั้นก็อัพ speed ไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับผม wave ที่3ครับผมให้อัพโทจิ1ขั้นครับผม ไม่ใช่ wave ที่3ผมให้วางโทจิก่อนตรงนี้1ตัวครับผม แล้วก็ตรงนี้อีก1ตัว ผม อาจจะได้ให้อัพ speed ครับผม ตังเหลือรอตังรีวางจังที่ผมโอเคสวยงามจากนั้นผม wave ที่4ให้อัพโทจิตัวนี้1ตัวครับผม จากนั้นก็อัพ speed ครับผม แล้วตังที่เหลือก็อัพไปจังครับผมแล้วก็ buff ไปจังครับผม โอเคผมประมาณนี้ ต่อไปครับผม wave ที่5เราจะอัพ speed ครับผม Wave ที่5ผมอัพ speed ครับผมแล้วก็อัพไอจังครับผม โอเคครับผมตังเหลือให้เรา อัพโทจิหนอนเพิ่ม1ตัวครับผม โอเค wave ที่6เราจะวางหนวดดำนะทุกคน wave ที่6เราวางหนวดดำครับผมตั้งเป็นล้านแล้วผมอัพ2ขั้นครับผม โอเค เราวางแค่ตัวเดียวก่อนนะทุกคนหนวดดำจากนั้นอัพ speed ครับผม อัพไอครับผม โอเค wave ที่7เราจะวางมิกษานะครับ โอเค wave ที่7ครับผมวางมิกษา4ตัวครับผมตรงนี้4ตัวไปเลย จากนั้นนะผมให้อัพ speed ครับผม อัพไอครับผม โอเคครับผม ตั้งที่เหลือผมเตรียมตัววางหนวดดำตรงนี้1ตัวครับผม ครับผม wave ที่9ครับผม อัพ โทจิ2อีกขั้นหนึ่งครับผม ที่เราจะอัพที่เราอัพจากขั้นหนึ่งครับผมตัวนี้ให้ไปอีกขั้นหนึ่งครับผม จากนั้นอัพ speed ครับผม อัพไปครับผม โอเคครับผม wave ที่9ครับผม อัพ speed ได้ไหม เมื่อกี้ผมอัพไอเกินนะ ผมว่าน่าจะได้อยู่ โอเคผม wave ที่4ครับผมอัพโทจิตัวนี้ผมให้ตายนะผม จากนั้นก็รอมันจะใกล้เข้าบ้านแล้วแล้วก็ค่อยกดนะครับผม เพื่อเป็นประสิทธิภาพในการเคลียร์ wave เนี่ย กดแล้วผม สวยงามครับผม ตังเหลือครับผม18,000สามารถอัพได้ครับผม อัพโทจิให้อัพ speed แล้วค่อยแล้วผมแล้วก็มาอัพไอจังครับผม มันจะอัพไม่ได้ไม่เป็นไรครับผม จากนั้นให้เราวางหนวดดำเพิ่มอีกตัวนึงครับผมตรงนี้ อัพ2ขั้นนะผมไม่ต้องตั้งอะไรแล้วก็เตรียมตัววางสแปมโทจิหน่อยเพิ่มครับผม เพื่อที่จะวางได้ทุกคน โอเค วางเพิ่มไปเลยผม จากนั้นครับผมไป12ครับผมอัพครับผม อัพ speed ก่อนแล้วอัพไอจังตามผมที่12โอเคครับผม wave ที่13ครับผมอัพ speed ครับผม อัพไอจังครับผม ไม่ได้ไม่เป็นไรผม ตังที่เหลือให้มาลงโทจินอนตรงนี้ครับผม เพิ่มอีก2ทีครับผม โอเค ตัวแอร์อย่าเพิ่งไปสนใจมันนะอย่ารอ skill โทจินอนอีกตัวนึงเอ้ย skill โทจินอนรีครับผมแล้วค่อยลงกดทีครับผมตัวแอร์มันจะได้เวลาพอดีพอดีเป๊ะเลยนะ ตัวที่14ครับผมอัพ speed ครับผม อัพไอจังครับผม โอเค เลขคูณ2ก็จะชิวเลยนะทุกคนถึงจะจบช้าแต่ก็มันก็จะชิวกว่า คูณ3แล้วคูณ3ผมจะวางตัวไม่ทันเลยทุกคน 15ผมเหลือสุดท้ายที่จะอัพเงินนะผมอัพ speed ครับผม ตังเหลือไหมโอเคไม่เป็นไรจากนั้นให้เรามาลงโทจิหนอนเพิ่มครับผม โอเคแล้วก็อัพโทจิหนอนเพิ่มไปครับผม โอเคผมมาดูว่าผมไปใกล้ๆเข้าบ้านละให้เรากด skill โทจิหนอนแล้วทุกคน โอเคจากนั้นนะผม อัพโทจิหนอนเลยครับผม อัพเลยครับผม อัพ ไปเรื่อยๆครับผม สุดท้ายก็รอไปนี้ก็ได้ครับผม เพราะว่ามันระยะมันถึงอยู่แล้วนะมันถึงตัวหน้าด้วยพออัพตัน โอเคพออัพโทจิหนอนเสร็จปุ๊บอัพ มิกษะเพิ่มครับผม อัพมิกษะเพิ่มครับผม เดี๋ยวอัพมิกษะให้ตันเลย เราจะรอ แบบนี้ก่อนนะทุกคนก็จะประมาณนี้ครับผม พอได้แล้วผมโทจิตันทุกตัว ก็คือเซตนี้จะตังมันจะเหลือๆเลยทุกคน ทีนี้ก็ตันแล้วสุดท้ายก็ตันแล้ว โอเค19ผม ทีนี้ก็รอ skill มารีแล้วค่อยกด อีกทีแล้วผมน่าจะพอดีบอสออกมาพอดีครับผมแล้วค่อยกด จนนี้เราเปิดคูณ3ได้แล้วผม โอเค เดี๋ยวรอบอสเราบอสโดน slow ของผมเราค่อยขายโดนดำทิ้งนะทุกคน โอเคครับบอสมาแล้วผม โอเคบอสโดน slow ยังโอเคบอสโดน slow ผมขายโดนดำทิ้งได้แล้วผม3ตัวทิ้งไปแล้วผม จากนั้นเราก็กด skill โทจิหนอนแล้วผมเป็น auto ได้แล้วผม แล้วก็วางมิกษะเพิ่มเลย จนกว่าจะ limit แล้วผม โอเคได้ไม่ได้ เรื่องครบแล้ว จากนั้นก็อัพเลยครับผม บางเว็บมันจะติด limit อยู่นะ limit ตัว โอเคครับผม ก็จบเซตไปแล้วผมอันนี้ก็เราก็แค่รอมันตีโดนตีให้ตายครับผม เปิดตัวจีนมาก็เราก็เปิด skill auto ไป ก็อาจจะพูดติดเลยทุกคนตอนนี้มันค่อนข้างจะดึกแล้วทุกคน ทำการวิจัยมาค่อนข้างที่จะนานกว่าจะได้เสร็จนะอาจจะอย่างทุกคนถามว่าผมโกหก ผมไม่ดูเวลาตอนนี้มันตี 2กว่าแล้วทุกคน เนี่ยครับผม เนี่ยดูเวลาผมตี 2:39ผม ค่อนข้างจะดึกพอสมควรแล้วทุกคน ก็ น้องเขาขอมานะผมก็เลยต้อง ทำให้ อาจจะดูไม่ค่อยได้เลยเหมือนตอนเช้านะเพราะว่ามัน ดึกแล้ว จบไปแล้วผมก็จะไปนอนแล้วผมวิจัยมาค่อนข้างจะเกือบทั้งวันแล้ว ช่วงไลฟ์ตอน2 ทุ่มก็มานั่งวิจัยให้นะผมก็พยายามหาเซตการหาวางตำแหน่งการอัพตัวเว็บไหนเว็บไหน การวางตำแหน่งตัวให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็เลยแบบออกมาเป็นเซตแบบนี้ที่คิดว่า perfect ที่สุดแล้วก็เลยทำคลิปมาแบบ ก็ขอโทษด้วยที่ ดูไม่ได้เลยเหมือนตอนเช้าแล้วทุกคน ตรงนี้เราก็รอ ให้มันตายครับผม อันนี้เป็นเซตง่ายๆนะทุกคน ถ้าเกิดเรามีตัวเจ็บตาก็จะง่ายกว่านี้นะครับผมอันนี้ เอาเป็นตัวพื้นฐานที่คิดว่าทุกคนต้องมี โอเคจบละ ถ้าเกิดทุกคนคิดว่าทุกคนเล่นไวแบบ ได้ครับผม เล่นคูณ3ก็ได้ทุกคนแต่สำหรับผม มองว่า คูณ3มันเร็วเกินไปสำหรับการสอนนะ ถ้าเกิดเล่นคูณ3ก็จะจบในวันที่ประมาณ 280 หรือไม่ก็ 300 ต้นๆนะผม ไม่ถึง 400 หรอก โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับผมสำหรับการสอนลงเรทผมตอนนี้ก็ตัดมาตอนปิดคลิปตอนเช้าแล้วกันนะจะได้ร่าเริงหน่อยๆโอเคครับผมก็จบไปแล้วผม แล้วก็ที่ผมบอกไว้ว่าผมลืมแนะนำตัวว่ามีตัวละครอะไรบ้างผมไม่แนะนำท้ายคลิปดีกว่าอ่ะตัวแรกครับผมก็เป็นทางด้านของโทจิน้อยครับผมใส่ออฟลูกน้ำครับผมตัวที่2ครับผมพิกษาใส่ออฟไฟครับผมตัวที่3ครับผม ส่วนทางผมใส่ออฟของตัวทางผมตัวที่4ครับผมไอจังใส่ออฟรุ้งแล้วผมเอาไปลดตังค์ด้วยตัวที่5ครับผมสปีดแล้วก็ใส่ออฟลดเงิน 15% เด้อผมขออนุญาตมาปิดคลิปตอนเช้านะ <laughs> อันนี้ตอนนั้นมันง่วงจริงๆไม่ไหวจริงๆครับผมไม่สามารถปิดคลิปได้แบบ perfect ที่สุดแล้วก็ดูไม่ได้เลยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้อยากให้ผมทำอะไรอยากให้ผม อะไรครับผมสามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ได้ครับผมแล้วก็ เราจะไปเจอคลิปใหม่ครับผม let's go บ๊ายบายครับจุ๊บๆว่ะ